สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบห้า มกราคม เรามาวางแผนเทรดทองคำกัน มาดูที่ time frame สี่ ชั่วโมง เมื่อวานนี้เขา sideway นะครับในกรอบ สี่สิบ เหรียญนะแต่ว่าเขาก็สร้างกรอบการเทรดใหม่ขึ้นมานะ อันนี้ยังไม่สมบูรณ์นะ มีแค่ low นะ ยังไม่มี high เนื่องจากว่า inducement ของ time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าเขาจะสร้างกรอบการเทรดขึ้นมามี high ก็คือ เขาจะต้องย่อลงมาเคลียร์ liquidity ใต้ inducement แล้วค่อยขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็คือกรอบการเทรดย่อ buy ของ time frame สี่ ชั่วโมงนะ ซึ่งกรอบเขาก็จะเริ่มแคบลงนะ วันก่อนนี้เนี่ยตรงนี้ใช่ไหมที่เราคุยกันเมื่อวานนี้กรอบเขากว้างมาก แต่ตอนนี้กรอบเขาเริ่มแคบลงแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าราคาเขาย่อลงมาจริงอ่าเดี๋ยวเราไปดูแนวรับใน time frame อ่าย่อยก็คือ time frame หนึ่ง ชั่วโมง time frame สิบห้า นาทีนะครับ แต่อยากให้เพื่อนๆลองสังเกตดูนิดนึงนะ อันนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะ เดี๋ยวไปดู time frame หนึ่ง ชั่วโมงอีกทีหนึ่ง คือว่าเราเปรียบเทียบตรงบริเวณที่ผมวงกลมก่อนหน้านี้กับตอนที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ย เราจะสังเกตว่าเวลาราคามันขึ้นมาเนี่ย มันจะมีการเคลียร์ liquidity ทีละนิดนะทำทำอ่าทำลาย swing high ก่อนหน้าย่อลงมา แล้วก็ขึ้นไปทำลาย swing high ก่อนหน้า อันเนี้ยลักษณะคล้ายๆกับ T-Dive นะ แล้วก็ลงพรวดเลยนะ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงแถวที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ย มันก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันนะ เนี่ย แต่ว่ามันมันไม่ใช่ T-Dive นะ แต่ว่ามันมันมีการทำลาย swing high ก่อนหน้าเนี่ยไปเรื่อยๆ แต่ทำลายทีละนิด มีโอกาสเวลามันย่อ มันอาจจะย่อแรงได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติมันย่อแรงๆ เหมือนกับในอดีตเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ให้เราระวังเอาไว้ เพราะว่าคือปกติของเราเนี่ยหน้าเทรดเราจะเป็นย่อ buy อยู่ใช่ไหมตอนนี้ แต่ถ้ามันย่อแรงลงไปเมื่อไหร่เนี่ย time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยเขาอาจจะเกิดพวกการกลับตัวอย่างเช่นตรงนี้อาจจะเป็น change of character นะก็มีโอกาสเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ที่เราวางแผนว่าวันนี้เราจะ buy ใต้ inducement เนี่ย ถ้าเขามีการเทลงมาแบบแรงๆเนี่ย ไอ้แนวรับตรงนี้อาจจะเอาไม่อยู่ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆระวังก็คือตรงนี้เราอาจจะ buy แต่มันเอาไม่อยู่ใช่ไหม เราโดน stop loss ไป เราก็อย่าพยายามไปฝืน buy ฝืน buy นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันโดนลากแบบนี้โอ้โห เป็นร้อยเหรียญเลยนะครับ อืมนะก็ระวังไว้นิดนึงเนาะ อ่ะ time frame หนึ่งชั่วโมง time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเออมันจะเห็นชัดนิดนึงนะ เราเราดูตรงบริเวณเนี้ยเนี่ยที่ผมวงเนี่ยนะก็คือขึ้นมาทำลาย swing high ทีนิด พอทำลายสักพักหนึ่งอ่ะได้สัก สาม สี่ swing high ปุ๊บมันเทลงมาเลย อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะทำลาย swing high กี่ swing high แล้วอ่ะ หนึ่งนะ สองนะ สามนะ ถ้าสมมติมันเออวันนี้มันย่อลงมาแล้ว ทำลาย swing high ได้อีกสัก swing high หนึ่งแล้วเกิดมันเทลงมาอย่างนี้ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ หรือ เทตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยลงไปเลยเนี่ย มันก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้ เพราะฉะนั้น เราย่อ buy ก็จริง แต่ก็ให้เราระวังเอาไว้ ถ้าสมมุติว่า มันเทลงมาเราก็อย่าไปฝืนนะบางคนเห็นโอ๊ยเทลงมาได้ราคาถูกพยายาม buy buy สวน buy สวนไปเรื่อยสุดท้ายพอร์ตแตกนะครับ ทีนี้ time frame หนึ่งชั่วโมง ถ้าเราจะ ทำตามโครงสร้างราคาก็คือ มัน ลงมานะมันก็จะมีแนวรับ สี่พันห้าร้อยหกสิบเก้า สี่พันห้าร้อยแปดสิบหก นะแล้วก็ buy กลับขึ้นไปได้แต่ buy กลับขึ้นไป เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะ break high หรือเปล่า เราก็อาจจะต้อง ที พี ไปบางส่วนก่อนนะตาม อาร์ อาร์ แล้วก็ ไม้ที่เหลือเนี่ยเราก็รอให้มัน break high แล้วค่อยไป ที พี ก็ได้นะครับอันนี้เราต้องแบ่ง ที พี ไปบ้างเนาะ ส่วน low ของ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะเป็น low เดียวกันกับ time frame อ่าสิบอ่า time frame สี่ชั่วโมงนะก็คือ สี่พันห้าร้อยหกสิบเก้า ถ้าสมมุติว่าเขาหลุด low นี้ลงมา มันก็จะเป็น change of character มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการ กลับตัวก็ได้ ถ้าสมมุติว่าเขาลงมาเกิด CHoCH แล้วเขาขึ้นไปไม่ break high แล้วลงมาอีกทีหนึ่งตรงนี้ก็จะ เป็นการกลับตัวของ time frame หนึ่งชั่วโมงกับ สี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ อันนี้ก็ให้เราเฝ้าติดตามดูเนาะ เออ ส่วนถ้าสมมุติว่าเออนี่ส่วนถ้าสมมุติว่ามันลงมาแล้วเกิด CHoCH จริงๆนะ แล้วมันมีการ rebound กลับขึ้นไปเนี่ย เราอาจจะใช้ประโยชน์จากการที่เขา rebound กลับขึ้นไปเนี่ย หาโอกาสในการ sell กลับลงมาก็ได้ เพราะว่ามันก็มีโอกาสที่จะเกิดการกลับตัวเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เดี๋ยว แต่ว่าไอโซนที่จะใช้ในการ sell เนี่ยอาจจะต้องหาดูนะครับ หาดูว่ามันเป็นโซนประเภทไหน จะเป็น order block ตรงนี้ไหมอ่า หรือว่าจะเป็น demand zone ที่เขาสร้างขึ้นใหม่ อันนี้เราก็ต้อง ไปหาดูอีกทีหนึ่ง ถ้ามันลงมาแล้วหลุด สี่ ห้า หก เก้า เกิด change of character เด้งมาไม่ผ่าน high มีโอกาสที่มันจะ เกิดการกลับตัวลงไปได้นะอันนี้ ฝากไว้ก่อนนะเผื่อมันเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ อ่า time frame เออ อีกอย่างหนึ่งที่จะให้ดูคือ ไม่แน่ใจว่าใน แพลตฟอร์มของเพื่อนๆเนี่ยมันเปิด gap ทุกวันเลยไหม อันนี้ก็ gap นะ นี่เดี๋ยวผมวงไว้ให้นะ มันจะมี gap เนี่ย หนึ่ง หนึ่ง gap อ่า อันนี้หนึ่ง gap เนาะ น่าจะมีสาม gap แล้วนะ เท่าที่ผมเห็นนะ อันนี้สอง gap นะครับ อีก gap หนึ่งตรงไหนนะ อ๋อ นี่ไง gap สาม gap เมื่อวานของเมื่อวาน นี่ตรงนี้ นี่เมื่อวานนี้เนาะ มีการเปิด gap ขึ้นมานะครับ ถ้า ถ้าสมมุติว่าเขาจะเทจริงๆ เขาก็มีโอกาสเทลงไปปิด gap อย่างน้อยก็ gap แรกนะครับ gap เอ้ยไม่ใช่ gap ที่สอง อันนี้ gap แรก gap แรกเมื่อวานนี้เนาะ มันมีโอกาสปิดอยู่แล้ว ถ้าเขาจะเทมันก็มีโอกาสที่จะลงมาปิด gap ที่สอง ส่วน gap ที่สาม ข้างล่างนี้เนาะ ไม่แน่ใจนะ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันนี้ต้องระวังไว้นิดนึงนะครับ ถ้า frame หนึ่งชั่วโมงโอเค แผนก็คือถ้าย่อลงมาให้เรา buy ก่อน แต่ถ้า buy แล้วมันเอาไม่อยู่มันหลุด demand zone หลุด สี่พันห้าร้อยหกสิบเก้า มันมีโอกาสที่จะเกิด CHoCH ถ้าเด้งขึ้นไปไม่ผ่าน high ก็ให้เราหาแนว supply sell นะครับ โอเค time frame สิบห้า นาที time frame สิบห้า นาที เขาจะแปลกกว่า ไม่ใช่แปลกกว่า ก็คือ time frame สี่ ชั่วโมงกับ หนึ่ง ชั่วโมงเมื่อวานเขา sideway ในกรอบใช่ไหม เพราะฉะนั้น time frame สิบห้า นาทีมันก็เกิด CHoCH ไป CHoCH มานะ อ่า เรามาดู อ่า แผนของเราเมื่อวานก่อนนะ ก็คือมันมี supply zone อยู่ ผมบอกว่าถ้าราคามันขึ้นมาเนี่ย ให้เรา sell ตรง supply zone ใช่ไหม ราคาเปิดตลาดขึ้นมา มันขึ้นมา supply zone แต่มันทะลุขึ้นไป ทีนี้เราจะเห็นเส้นเขียวๆที่ผมตีไว้ให้ ผมบอกว่าถ้าสมมติเรา sell ที่ supply zone ตรงเนี้ย ให้เราวาง stop loss ไว้หนึ่งเท่าของโซนนะ มันมีโอกาสที่จะไม่โดน stop loss นะ เมื่อวานผมโคนไอ้ supply zone นี้ขึ้นมา แล้วก็ตีเส้นสีเขียวไว้ให้นะครับ เมื่อวานนี้มันก็ขึ้นทะลุนะ ทะลุ supply zone แต่มันไม่ถึง stop loss ของเรา ถ้าเรา stop loss ตรงเส้นสีเขียวแล้วมันก็ลงมา ถ้าอย่างเงี้ยเราก็จะทำกำไรได้นะ แทนที่จะโดน stop loss นะ ประมาณสัก สามพัน จุดได้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นการวาง stop loss เนี่ย ก็พยายามดูให้ดีนะ วางให้ดีนะ ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ หนึ่ง เท่าของโซน เราเอาไปคำนวณหาหลอตที่เราจะสามารถที่จะเทรดได้แต่ ส่วนใหญ่นะ ช่วงเนี้ยผม ผมเท่าที่ผมสังเกตนะ มันจะทะลุโซนขึ้นไปแล้วค่อยย่อ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมา pending sell เนี่ย แถวแถวขอบล่าง มันก็อาจจะ โดนลากขึ้นไป เพราะฉะนั้นอย่างน้อย pending ก็ต้องตรงกลางหรือไม่ก็ขอบบนช่วงนี้นะจะดีกว่านะครับอ่ะทีนี้ สิบห้า นาทีเขาเกิดการ CHoCH ไป CHoCH มามี CHoCH แล้วก็มี CHoCH ขึ้นครับข้างบนอีกนะครับ ถ้าวันนี้เขาหลุดไอ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย ตรงนี้มันจะเกิดเป็น อาร์ โอ เอฟ นะครับ อืม ตรงนี้เนาะ เกิดเป็น อาร์ โอ เอฟ มันมีโอกาสที่เวลา rebound กลับขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะไม่ผ่าน high นะ แล้วก็ย่อลงมา เพราะฉะนั้นเช้านี้จริงอยู่ว่า Trade Setup มันเป็น Buy Setup นะครับ ก็คือมี low อยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า มี Demand Zone อยู่ที่ สี่พันหกร้อยหนึ่ง ถึง สี่พันหกร้อยสิบเอ็ด อ่ะ ถ้ามันย่อลงมา โอเค ถ้าเราเทรดตามโครงสร้างราคาให้เรา buy ขึ้นไปก่อนนะครับ แต่ถ้ามันเอาไม่อยู่นะ มันหลุดลงมา เราก็จะแก้ไม้ด้วยการถ้ามันเด้งขึ้นไป เราก็จะ sell กลับลงมานะครับ อ่าโอเค อันนี้ก็คือแผนใน time frame สิบห้า นาที เนื่องจากว่าเขาเขามี low ไม่ใช่เด็กเขามี low เขามีการเคลียร์ liquidity มาทั้งสองฝั่งแล้วนะ มันมีโอกาสที่จะเกิด อาร์ โอ เอฟ ได้ถ้าเขาหลุด สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ อ่ะ อันนี้แผนของ time frame สิบห้า นาทีก็คือย่อ buy ไปก่อนนะ แต่ถ้าเอาไม่อยู่หลุด สี่พันห้าร้อยหกสิบเก้า เกิดเกิด อาร์ โอ เอฟ หรือว่าเกิด CHoCH อีกทีหนึ่งเวลาเด้งขึ้นไปให้เราหาแนว supply zone sell ลงมานะครับ โอเค วันนี้น่าจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวางแผนเทรดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ อ่าไม่ใช่ดิวันวันศุกร์เนาะยังไม่ถึงวันเสาร์อาทิตย์นะ โอเค ขออภัย โอเค วันนี้สวัสดีครับ